เพื่อนๆ คนใดมีบักสีดาครับ ท่านอยากห่อบักสีดา อยากให้หน่วยสวยครับ ห่อสีดาให้หน่วยสวย ต้องตัดยอดถิ่มครับ ถ้าเฮาตัดยอดถิ่มแล้ว จะเป็นประมาณนี้ครับ เฮาก็ต้องเอาใบออกให้หมดเลย เพราะว่าเฮาจะได้ห่อง่ายๆ ครับ ลูกเพิ่นจะได้สวยๆ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้เอาไปเลี้ยงยอดครับ เลี้ยงหน่วยอย่างเดียว หลายคนก็ถามว่าเฮ็ดแบบนี้แล้ว แล้วยอดเพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตบ่ สำหรับสีดาพันธุ์ครับผม ต้นหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ หน่วยครับ ถึงเฮาตัดถิ่มก็ซ่างก็ยังเยอะคือเก่าครับ เพราะว่าสีดาพันธุ์เป็นสีดาที่ต้องแต่งกิ่งบ่อยๆ ครับ เฮาทำการแต่งกิ่งแล้ว ออกยอดใหม่ก็เป็นลูกเลยครับ นี่คือข้อดีของสีดาครับ หรือว่าฝรั่ง เพราะว่าบ่ต้องเสียดายครับ ยอดเฮาตัดทิ้งปุ๊บ เพิ่นก็จะงอกใหม่แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อบ่ให้มันสูงครับ บ่ให้สูงจนเกินไป เพราะว่าจะง่ายต่อการดูแลครับ เพราะว่าถึงจะใดเพิ่นก็ดกอยู่แล้ว หมากเพิ่นก็หลายอยู่แล้วครับ เพราะต้นยังบ่ทันใหญ่ปานใด ลูกเพิ่นก็ยังหลายคือเก่าอยู่ การดูแล ขอแค่บ่มีแมงครับ บ่มีแมงลง หรือว่าบ่มีหนอนเจาะ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าเป็นข้อดีแบบใด ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามนำ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆ ครับ